มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญ หลวงพ่ออุ่นนะครับส่งน้ำปีห้าศูนย์นะครับสี่ร้อยบาท เนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่นะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับต่อโค้ดสังกติ สี่ร้อยบาท พระพรหมหลวงปู่ดูพิมพ์ใหญ่นะครับ หลวงปู่ดูวัดสแก พิมพ์ใหญ่ พระพรหม ขอบสมบูรณ์นะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูพิมพ์ใหญ่ พระพรหมหลวงปู่ดูพิมพ์ใหญ่เอา แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาท รูปถ่ายเข่าทะลุ หลวงพ่อพรหมปีหนึ่งเจ็ดนะครับเข่าทะลุหลวงพ่อพรหมปีหนึ่งเจ็ดหลังผ้าขาวม้า นี่คือเลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมเดิม เลี่ยมเดิมเป็นแบบนี้เลย เข่าทะลุหลวงพ่อพรหมกระดาษหนังไก่นะครับ สองพัน บาท หลวงปู่ทวดปีศูนย์หกนะครับวัดเอี่ยม หน้าเลขหนึ่งนะครับด้านล่างเนี่ยเลขหนึ่ง วัดเอี่ยมหน้าเลขหนึ่ง ด้านหลังตัวหนังสือนี่คือธรรมชาติของรุ่นนี้นะครับ วัดเอี่ยมหน้าเลขหนึ่ง เอาพันห้านะครับพันห้าร้อยบาท พระคันธราชนะครับสองสี่เก้าเก้าแม่ชีบุญเรือนนะครับสี่ร้อยบาท สมเด็จคันธราช พระเปิมหลวงปู่แหวนพิมพ์ใหญ่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทปู่แหวน พิมพ์ใหญ่ห้าร้อย เหรียญ หลวงปู่หมุน วัดคลองทรายนะครับนอนกล่อง นะหลวงปู่หมุนวัดคลองทรายนอนกล่องทองแดง หลวงปู่หมุนวัดคลองทรายนะครับ สวยแชมป์นะครับนอนกล่อง สวยแชมป์ เอาสามพันเจ็ดร้อยนะครับสามพันเจ็ด พระสมเด็จเล็บมือไม่รู้ที่นะสมเด็จเก่าเล็บมือ เก่ามากนะ ไม่รู้ที่เอาห้าร้อยบาทนะครับ งาแกะพระพุทธหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว เจ็ดร้อยนะฮะเอาเจ็ดร้อย งาแกะเจ็ดร้อยบาท เหรียญนวะหลวงปู่แหวน สุจินโนนะครับเป็นที่บล็อกนะจมูก เหรียญนวะจะสร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะครับหลังพระศิวลี เนื้อนวะโลหะ เอาพันสองนะครับพันสอง เหรียญหลวงพ่อหินวัดหนองนานะครับจังหวัดลพบุรี ประสบการณ์สูงนะสายเหนียวชอบมากนะหลวงพ่อหินวัดหนองนา เอา แปดร้อย หลวงพ่อพลิ้ง วัดโบสถ์กงธนู เอาสี่ร้อยนะครับปีสองสองสี่ร้อยบาท รูปรอ หลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับเนื้อเงิน หลวงปู่ทวดอาจารย์นองเนื้อเงิน หลวงปู่ทวดอาจารย์นองเนื้อเงิน เอาพันสามนะครับ ปิดตาครูบาคำตันนะครับเชียงใหม่พิมพ์ชลูดเนื้อนวะโลหะ เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท รูปเหมือนหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ ฝังเพชรหน้าทั่งนะ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์ เอาห้าร้อยบาท เหรียญสร้างชาตินะครับหลวงพ่อเดิมเสกห้าร้อยบาท สร้างชาติ เหรียญรอห้านะครับครบรอบ ร้อยปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลูกเสก ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท สมเด็จปืนแตกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ตรงนี้สวย เอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาท หลวงปู่เผือกวัดสาลิโขนะครับ เผือกวัดสาลิโข พิมพ์เล็กนะสี่ร้อย ชินราช หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับสองสี่ปลายปลาย นะเอาสี่ร้อย พระขี่เสือสีสิงห์นะสีสิงห์นิยมนะครับหลวงพ่อผาดวัดดงตาล เอา สองพัน บาทนะครับแบ่งให้หนึ่งองค์ ขี่สิงห์หลวงพ่อผาดหลวงพ่อปาน บางนมโพปลุกเสกนะครับ เหรียญหลวงปู่เหรียญวัดบางละหงรุ่นสองนะครับ จังหวัดนนทบุรี ปีสองห้าสองหนึ่งนะฮะสามเอ้ยไม่ใช่พันสามร้อยนะครับพันสามร้อยบาท หลวงพ่อปลอดวัดหัวป่ารูปหล่อรุ่นสอง หล่อปั๊มรุ่นสองนะครับ หลวงพ่อปลอดวัดหัวป่า สองพัน ห้าร้อยบาทนะครับสองพันห้าร้อยบาท รูปหล่ออุ้มบาทนะครับหลวง พ่อตัดวัดชายนา เอาห้าร้อยนะครับ เหรียญพระมงคลสมาธิวัดหลวงพ่อแอบ นะหาดใหญ่นะครับปีสองศูนย์ สี่ร้อย เหรียญกลม หลวงพ่อกวยปีสามสี่นะครับ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยปีสามสี่ พระสวยผิวเดิมนะครับ หลวงพ่อกวยปีสามสี่ จมูกโด่งนะครับ เคยขายกันไวๆเนี่ยสามพันห้านะเอาไปสองพันบาทนะครับสองพันบาท เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ แปดสิบเจ็ดปีนะเป็นย้อนยุค นะครับเป็นย้อนยุคสิบเอ่อเป็นย้อนยุค หลวงพ่อคงแนวสามร้อยนะย้อนยุค หลวงพ่อแดงนะวัดพลับพลา บล็อกสายฝน หลวงพ่อแดงวัดพลับพลาบล็อกสายฝน สวยนะผมว่ารุ่นนี้ทำสวยนะครับ ผิวออกประหลอดเอาสองพันนะครับสองพันบาท เหรียญหลวงพ่อแดงวัวลานนะครับหลวงพ่อแดงวัวลาน หลวงพ่อแดงวัวลานบล็อกวัวลาน ผิวลุ้งนะครับสวยๆ เอาสามพันนะครับสามพันบาท เต่าหลวงปู่หลิวนะครับพร้อมทองนะพร้อมทอง เต่าบล็อกบอลพร้อมทองทองก็ขึ้นน่าดูนะครับขึ้นตลอดนะ ตอนนี้ทองน่าจะแซงพระไปแล้วนะครับแซงพระไปแล้ว เต่าปู่หลิวพร้อมทองนะฮะบล็อกบอล สุขใจบล็อกบอลนะครับเอา หมื่นสองพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท พระรอดปู่ศรีเจ็ดร้อยบาทนะครับ สวยๆเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อย ใครชอบก็ทักไลน์นะ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับ สวัสดีครับ